สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับร้าน kmbigbikesukhothai ครับ วันนี้มารีวิวยามค่ำคืนดึกสงัด <laughs> กับวัลแคน650 ปี 2019 ครับผม รถสวยใสเดิมครับผมไม่มีรอยล้มรอยชนหนักครับผม ก็ยังย้ำอยู่เสมอนะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะจ๊ะ คันนี้ได้ท่อแต่งครับผมท่อแต่งทรงซูเปอร์แท็กครับผม คันนี้แฮนด์แต่งทรงสูงครับ แล้วคันนี้ได้ กระจกแต่งครับ ไฟหน้าแต่งนะครับผม คันนี้เรามารีวิวกันตอนกลางคืนหน่อย คันนี้วิ่งอยู่ประมาณ 3,000 กว่าโลเองนะครับ เรามาฟังเสียงท่อกันนะครับ กระหึ่มครับกระหึ่ม ดูไฟหน้านะครับ โอ้แจ่มมากแจ่มมาก อันนี้ไฟแต่งนะเนี่ย คันนี้ผมขายอยู่แค่154,000ครับผม สนใจก็ติดต่อที่เบอร์ 0884224074 นะครับผม ก็ยังย้ำอยู่เสมอนะอีกครั้งหนึ่ง ฟรีค่าจัดฟรีค่าทำการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ขอบคุณครับ